สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับในเกมในศึกฟุตบอลคาราบาวครับนะครับคู่กลางสัปดาห์ประจำคืนวันพุธเวลาตีสามลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมไปด้วยสกอร์ห้าประตูต่อหนึ่งนะครับวันนี้ได้สองประตูจากเคอร์ติสโจนนะครับโมฮัมเหม็ดซาร่าวันนี้ลงมาเป็นส่วนสำรองซัดเป็นหนึ่งโคดี้กักโปแล้วก็ทางโดมินิกสวอสไลน์นะครับยิงไกลลูกแรกเข้าไปก็เป็นห้าประตูของลิเวอร์พูลนะครับส่วนทางเวสต์แฮมเนี่ยเป็นโบเว่นนะครับตีไข่แตกมาได้ตอนเป็นสามประตูต่อหนึ่งนะครับแต่ก็เป็นอันว่าจบเกมลิเวอร์พูลก็เดินหน้าตะลุยทางเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้ต่อไปนะครับในส่วนของรายละเอียดเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างต่อไปดูกันเลยสิบเอ็ดตัวจริงวันนี้ทั้งสองฝั่งก็ถือว่าใช้ในชุดผสมนะครับโดยทางฝั่งลิเวอร์พูลมาในระบบ สี่ สอง สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูคีวินเคเลเฮอร์กองหลังสี่คนมีเฟอร์กิลฟันไดจับคู่จาเรลควันซ่าแบ็กซ้ายคอสตาซิมิคาร์แบ็กขวาโจโกเมสกองกลางสามคนมีวาตาลุเอนโดเคอร์ติสโจนโดมินิกโซบอสไลส่วนสามประสานเกมลุกมีดาวินนูนเยสฮาวิเอเลียตและโคดี้กักโปนะครับวันนี้หลักๆเลยที่ลิเวอร์พูลพักไปก็เป็นซาร่ากับทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับส่วนทางฝั่งเวสต์แฮมมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูออฟองเซ่อาเรโอล่ากองหลังสี่คนมีแองเจโลออกโบนาจับคู่คอนสแตนตินอสมัปโลปานอสแบ็กซ้ายเบนจอห์นสันแบ็กขวาวาดิเมียร์ซูฟาวกองกลางสามคนมีเอสซันอวาเลสจับคู่โทมัสซูเชกกองกลางตัวรุกพาโบฟอร์นาวปีกซ้ายซาอิดเบลามาปีกขวาโมฮัมเหม็ดคูดุสส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นจาร์ลอตโบเว่นนะครับก็สำหรับทางฝั่งเวสต์แฮมเนี่ยตัวที่พักไปก็จะเป็นทางจิวัตเพาแล้วก็ลูคัสปาเกต้านะครับเกมในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเนี่ยดีกว่าในทุกกระบวนท่าเลยนะครับครองบอลบุกได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยแล้วก็ทางฝั่งเวสต์แฮมเนี่ยโอกาสยิงไม่มีเลยก็ว่าได้ในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับโดยโอกาสมาในช่วงสิบห้านาทีแรกเนี่ยจะมีสองครั้งครับของลิเวอร์พูลจากเอเลียตยิงเฉี่ยวเสาออกไปสองครั้งนะครับแต่ก็ยังไม่ทำให้อาเรโอล่าต้องออกแรงเซฟอะไรนะครับจะมีจังหวะให้อาเรโอล่าออกแรงเซฟเนี่ยก็เป็นนาทีที่ยี่สิบเอ็ดนะครับที่เคอร์ติสโจนได้ปั่นในจังหวะตรงนี้ไปแล้วก็หลังจากที่ครองบอลขึงอยู่นานนะครับลิเวอร์พูลวันนี้ก็มาปลดล็อกลูกแรกได้ในนาทีที่ยี่สิบแปดนะครับจากจังหวะที่เวสต์แฮมเนี่ยพยายามจะสวนกลับขึ้นมานะครับตามจังหวะเกมเลยแล้วก็เป็นลิเวอร์พูลเนี่ยที่ดักได้อีกครั้งหนึ่งนะครับจากหลายๆครั้งในเกมวันนี้สุดท้ายจังหวะนี้นะครับนำไปสู่ประตูควันซ่าตัดได้แล้วจ่ายให้โซบอสไลน์นะครับหลุดไปยิงไกลเข้าไปก็หนึ่งต่อศูนย์นะครับวันนี้ลิเวอร์พูลออกนำได้หลังผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงของเกมนะครับแล้วก็ถือว่าเกมของลิเวอร์พูลมีโอกาสถึงหนึ่งครั้งช่วงท้ายครึ่งแรกนะครับนาทีที่สี่สิบสี่ฮาวิเอเลียตมีโอกาสได้เปิดให้กับกักโปคงโมงออกเสาไปนะครับก็พลาดโอกาสขึ้นนำ สองศูนย์ ก่อนจบครึ่งแรกไปก็สำหรับของเวสต์แฮมนะครับโอกาสที่น่ากลัวที่สุดของเขาเนี่ยก็จะมีครั้งหนึ่งที่ซิมิคาร์สเนี่ยก็ถือว่าจ่ายบอลคืนหลังไปนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเวสต์แฮมก็ฉกไปไม่ได้เองนะครับเนี่ยตรงนี้เป็นโอกาสที่น่ากลัวที่สุดของเวสต์แฮมแล้วในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับเป็นว่าจบเกมในช่วงครึ่งเวลาแรกไปนะครับเป็นลิเวอร์พูลที่นำทางฝั่งเวสต์แฮมอยู่ที่สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์สำหรับเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับลักษณะเกมเนี่ยก็ยังคงคล้ายในช่วงครึ่งเวลาแรกเลยนะครับที่ลิเวอร์พูลยังคงครองบอลได้มากกว่าแล้วก็โอกาสในเกมรุกเนี่ยมีมากมายเหมือนเดิมเลยนะครับส่วนทางฝั่งเวสต์แฮมเนี่ยดูเกมจะมาทำได้ดีในช่วงต้นครึ่งหลังนะครับเปิดมามีโอกาสได้ยิงหนึ่ง ไม่ได้มีโอกาสได้ยิงนะครับขออภัยเป็นมีโอกาสได้สวนกลับนะครับเกือบได้ยิงจากโบเว่นเปิดเข้ามาแต่เป็นซิมคาร์ดเนี่ยสกัดจังหวะตรงนี้ไว้ได้ทันนะครับทำให้เวสต์แฮมยังไม่มีโอกาสยิงครั้งแรกในเกมนี้ไปนะครับ ก็ลิเวอร์พูลทอบุกไปเรื่อยๆนะครับโอกาสก็มีทำให้เอเรโอล่าได้เซฟหนึ่งครั้งจากดาวินแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มาปลดล็อกลูกลูกที่สองได้สำเร็จนะครับนาทีที่ห้าสิบหก โจนนะครับชิ่งกับดาวินก่อนที่โจนนะครับจะมาจบสกอร์เองนะครับก็เป็นสองประตูต่อศูนย์ในจังหวะนี้ไปแล้วก็ทำให้เกมลิเวอร์พูลเนี่ยคลายความกดดันไปได้พอสมควรเลยนะครับพอนำด้วยสกอร์ห่างสองลูกแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นนะครับเวสต์แฮมก็อยู่ไม่ได้นะครับเริ่มมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นโดยในนาทีห้าสิบเจ็ดส่งปาเกต้าลงมาแทนเบนลามาในชุดแรกนะครับส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยก็เปลี่ยนเพื่อคำนึงถึงเกมสุดสัปดาห์แล้วนะครับเพื่อรอไว้เจอกับอาร์เซนอลก็มีการส่งตัวหลักลงมาแทนตัวหลักอีกชุดหนึ่งนะครับที่คล็อปพักไว้เพื่อให้สมดุลอยู่แล้วนะครับก็เป็นโคนาเต้ซาร่าอาโนลงมาแทนฟานไดเอนโดแล้วก็โซบัสไลนะครับโดยในอาโนเนี่ยลงมาตรงนี้เนี่ยเล่นเบอร์หกเลยนะครับวันนี้โดยมีโจนกับเอเลียตเป็น ตัวเบอร์แปดนะครับในวันนี้ในช่วงเวลาที่เหลือแล้วก็อีกหนึ่งชุดนะครับลิเวอร์พูลนาทีที่หกสิบเจ็ดเป็นแบดลี่ลงมาแทนซิมิคาร์ดก็แบดลี่ลงมาในเล่นฝั่งขวาแล้วก็โยกโกเมสไปเป็นฝั่งซ้ายนะครับ ก็ถือว่าโอกาสเนี่ยลิเวอร์พูลก็มีอีกหนึ่งครั้งนะครับซาร่าไหลมาเอเลียตได้ยิงนะครับก็อาเรโอล่าเซฟที่สองในเกมวันนี้ไป ส่วนเวสต์แฮมในโอกาสยิงครั้งแรกในเกมวันนี้เนี่ยก็มาในช่วงนาทีที่เจ็ดสิบเลยนะครับก็เป็นคูดุสเนี่ยมีโอกาสได้ยิงข้ามคานไปนะครับก็ยังคงไม่ได้ลุ้นอะไรสักเท่าไหร่นัก สำหรับลิเวอร์พูลนะครับหลังจากผ่านจังหวะคูดุสไปในหนึ่งนาทีเท่านั้นนะครับก็เป็นจังหวะที่เวสต์แฮมกำลังขึ้นเกมนะครับเป็นโคนาเต้ตัดบอลได้นะครับแล้วก็ลากยาวขึ้นมาเลยนะครับเป็น counter attack นะครับแบบ เซนเตอร์เนี่ยขึ้นมาเล่นเลยก็ให้กับกักโปนะครับจังหวะนี้ก็ล็อกแล้วก็ยิงไปสามประตูต่อศูนย์นะครับในนาทีที่เจ็ดสิบเอ็ด แล้วก็ทำให้เกมเนี่ยก็ทำเหมือนกับเวสต์แฮมในวันนี้ค่อนข้างที่จะเกมค่อนข้างแย่เลยนะครับการรับมือในการสวนกลับเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนตัวอีกหนึ่งชุดนะครับวาดเพลาลงมาแทนคูดุสก็เหมือนกับยอมไกลๆแล้วนะครับเพราะว่าถอดตัวหลักแทนตัวหลักก็เหมือนกับเป็นการเซฟพลังไปในตัวด้วยนะครับแล้วก็ด้วยสกอร์ที่ตามห่างก็กลับมาค่อนข้างยากแต่ก็ยังคงกลับมาได้นะครับวันนี้ตีไข่แตกสำเร็จหลังจากผ่านไปห้านาทีหลังเปลี่ยนวาดเพลาลงมา เป็นควานซ่านะครับจังหวะนี้เนี่ยประกบไม่ดีเพราะเวสต์แฮมในโจนยาวมานะครับก็จังหวะนี้โบเว่นนะครับฉกบอลได้แล้วก็ไปตีไข่แตกสำเร็จนะครับเป็นสามประตูต่อหนึ่งก็ต้องบอกว่าควานซ่าพลาดจริงๆนะครับในจังหวะนี้แต่ก็ยังคงหยวนๆกันได้นะครับเพราะว่าด้วยสกอร์ที่ห่างไปสามประตูต่อศูนย์แล้วในตอนแรกเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับไม่เป็นไรในจังหวะนี้ไป แล้วก็หลังจากนั้นนะครับทั้งสองทีมเนี่ยก็เป็นการเปลี่ยนตัวอีกประมาณทีมละชุดนะครับโดยลิเวอร์พูลเนี่ยเปลี่ยนดีอาร์สลงมาแทนกักโปแล้วก็เวสต์แฮมแรกเลยนะครับเอาอิงลงมาแทนอัลวาเรสแต่ก็กลายเป็นว่าเวสต์แฮมเนี่ยก็ตามสภาพไปแล้วครับช่วงเวลาที่เหลือโดนอีกสองลูก ก็ลูกแรกนะครับเออลูกที่สี่นะครับโดนในนาทีที่แปดสิบสองเป็นการโดนตัดเกมอีกแล้วนะครับคราวนี้เป็นอาร์โนตัดได้แล้วก็แทงให้กับซาร่านะครับลูกนี้ก็หลุดไปยิงเป็นสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ลูกที่ห้าเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นลูกที่แบบยกให้เขาเป็น man of the match วันนี้ไปเลยนะครับสำหรับเคอร์ติสโจนเพราะว่าในนาทีที่แปดสิบสี่เนี่ยเขาโซโล่แทบจะครึ่งสนามเลยก็ได้นะครับไปยิงประตูก็เป็นห้าประตูต่อหนึ่งในจังหวะนี้ลูกนี้คือสุดยอดสุดๆนะครับสำหรับเคอร์ติสโจนโจนเบลลิงแฮมชัดๆนะครับในจังหวะตรงนี้ แล้วก็เป็นนั้นว่าหมดจากตรงนี้ไปแล้วก็เป็นนั้นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพิ่มเติมนะครับก็จบเกมเป็นว่าลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมไปได้ด้วยสกอร์ห้าประตูต่อหนึ่งนะครับสรุปสิ่งที่เห็นได้หลังจากจบเกมวันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นวันที่คืนฟอร์มเลยนะครับสำหรับทางลิเวอร์พูลวันนี้ก็ perfect game มากๆเลยนะครับมีสกอร์ที่เกิดขึ้นไปถึงห้าประตูแล้วก็วันนี้เนี่ยถ้าว่ากันถึงรูปเกมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันชัดเจนนะครับก็ลิเวอร์พูลโอกาสยิงยี่สิบเก้าครั้งเลยนะครับส่วนเวสต์แฮมเนี่ยมีโอกาสแค่ครั้งเดียวเท่านั้นก็ชัดเจนนะครับวันนี้ลิเวอร์พูลเหมือนบอลที่ค่อนข้างอั้นมาจากเกมกับ แมนยูนะครับวันนี้ก็มาเล่นดีกันส่วนใหญ่ก็ทุกคนเลยนะครับโดยก็ถ้ามาว่ากันถึงรายบุคคลนะครับเอนโดกับโซบอสไลน์ในแผงกองกลางเนี่ยก็ทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดีนะครับอย่างเอนโดเนี่ยช่วงหลังได้ลงเป็นตัวจริงต่อเนื่องจากการที่แม็กอลิสเตอร์เจ็บไปก็พอเป็นเกมที่แบบไม่ค่อยได้เจอการสวนกลับมากๆเนี่ยเอนโดมักจะทำได้ดีนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็ทำได้ดีอีกหนึ่งเกมนะครับส่วนโซบอสไลน์เนี่ยก็เรียกได้ว่าแก้ตัวจากช่วงหลังที่เรียกได้ว่าเริ่มมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ได้ดีนะครับวันนี้ก็กลับมายิงประตูได้แล้วก็จังหวะขาดขาดกันเกินจากวันแมนยูเนี่ยที่พูดไปในคลิปก่อนก็วันนี้ไม่มีนะครับก็ถือว่าทำได้ดีเลยแล้วก็ได้ไปพักในช่วงครึ่งเวลาหลังด้วยไว้เจอกับอาร์เซนอลต่อก็หวังว่าจะเป็นฟอร์มนี้ต่อไปนะครับสำหรับทั้งสองคนเลย แล้วก็มาถึงฟอร์มของดาวินกันบ้างนะครับเกมวันนี้ก็ถ้าพูดถึงส่วนร่วมกับเกมเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างที่จะดีในระดับหนึ่งนะครับก็มีส่วนร่วมในการแอสซิสต์กับเคอร์ติสโจนการชิ่งกันหนึ่งลูกนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นส่วนร่วมในสามประสานเนี่ยแหละครับตามปกติเลยแต่น่าเสียดายที่เขาไม่มีประตูในวันนี้นะครับแล้วก็หนึ่งจุดที่น่าติงเนี่ยก็จะเป็นการล้ำหน้าที่ยังดูจะค่อนข้างบ่อยเหมือนเดิมนะครับก็ตรงจุดนี้ต้องเอาไปแก้ต่อนะครับสำหรับทางดาวินนูนเยสส่วนในแง่ของตัวสำรองที่ลงมาในวันนี้นะครับก็คนที่ได้โอกาสเนี่ยก็จะเป็นพวกเอเลียตนะครับก็วันนี้โดดเด่นเลยในโดยเฉพาะในช่วงต้นเกมนะครับแต่พอมาเป็นช่วงท้ายๆเนี่ยคนอื่นจะมากระจายความโดดเด่นไปบ้างแล้วแต่วันนี้ก็ถือว่าภาพรวมก็เป็นเอเลียตที่โดดเด่นต่อเนื่องนะครับจากคาราบาวครับที่เขามักจะได้โอกาสแล้วก็เป็นแบบนี้เสมอมานะครับส่วนจาริควันซ่านะครับก็วันนี้แม้จะมีลูกพลาดของโบเว่นในช่วงครึ่งเวลาหลังแต่ก็มีหนึ่งแอสซิสต์นะครับในการปลดล็อกลูกแรกให้กับทีมนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ได้แย่อะไรเลยสำหรับคอนซ่าจังหวะอะไรต่างๆก็โอเคในจังหวะลูกสามที่เสียไปเนี่ยก็เข้าใจได้นะครับส่วนในโคดี้กักโปนะครับก็เป็นคนหนึ่งที่ฉวยโอกาสได้ดีนะครับก็จะมาเบียดกับดาวินนูนเยสได้สนุกเลยวันนี้มีหนึ่งประตูนะครับก็มีลุ้นลงในสุดสัปดาห์เหมือนกันกับการที่ดาวินเนี่ยไม่ยิงมาเกมถ้ารวมวันนี้เนี่ยก็สิบเอ็ดเกมติดแล้วนะครับอาจจะลองให้ดาวินเนี่ยไปพักก่อนก็ได้นะครับแล้วเอากักโปลองสตาร์ทกับเกมกับอาร์เซนอลอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับสำหรับฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยก็พูดถึงไม่ได้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับก็คือเคอร์ติสโจนนะครับ วันนี้ Man of the Match แบบไม่ต้องสงสัยนะครับ สอง ประตูแล้วก็ หนึ่ง ประตูสุดสวยในลูกที่ ห้า นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรจะต้องบรรยายนะครับสำหรับเคอร์ติสโจนก็โดดเด่นที่สุดในสนามไปนะครับ ส่วนทางฝั่งเวสต์แฮมนะครับวันนี้ถ้าให้พูดแบบสรุปรวบยอดเลยก็คือเป็นเกมที่แย่เกมหนึ่งของเขาเลยก็ว่าได้นะครับรูปเกมเนี่ยคือสู้ไม่ได้เลยจริงๆในวันนี้นะครับเกมแรกที่เจอกันในลีกเนี่ยยังจะดูทรงดีกว่านี้นะครับแต่วันนี้เนี่ยคือเกมรับแบบรับอย่างเดียวแล้วรอโดนจริงๆนะครับเกมสวนไม่มีเลยแล้วสิ่งที่แย่หนักไปอีกของเวสต์แฮมวันนี้เนี่ยคือการโดนตัดแล้วสวนเนี่ยเป็นจุดหลักๆเลยที่นำไปสู่ความพ่ายแพ้นะครับเสียหลายลูกมากๆเลยวันนี้ในลักษณะแบบนี้นะครับก็ตามสภาพไปเวสต์แฮมในวันนี้กลับไปเน้นในฟุตบอลลีกต่อไปนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพูดคุยหลังเกมในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องต้นกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ